สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่ทอดตะไคร้นะคะ อันนี้เป็นปีกกลางไก่ค่ะ ก่อนอื่นล้างก่อนเนาะค่ะ ได้เนื้อไก่มาใส่เกลือลงไปค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ
ล้างไปจนหายคาวเลยนะครับ
อันนี้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ปรุงรสค่ะวันนี้ นิดหน่อยจ้า 2 ช้อน โลนึง น้ำปลาค่ะ 1 2 3 4 ช้อนค่ะ 3 ช้อนครึ่งนะ ประมาณนั้น เพิ่มเครื่องนัวด้วยน้ำมันหอยจากซ้อนนึงนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ อุ้ย พริกไทยผิดขวด ไม่ออกเนาะเมื่อกี้ ประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบนิดนึงนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะนึงนะคะ ส่วนของไก่กับเส้นแล้วนะคะ พักไว้เดี๋ยวไปเฮ็ดตะไคร้กันค่ะ นี่ก็คือตะไคร้นะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ แก่ๆก็เอาทิ้งไปค่ะ อุ้ย เอาตะไคร้ลงไปตำให้แตกเป็นเส้นนะคะ ตำบดไปให้ตะไคร้มันแตก นะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ตะไคร้ของเรา ตะไคร้เส้นฝอย นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ
ไม่กดกล้องอ่ะทำไมมันแดง
ได้แล้วพ่อ จะมาช่วยก็มา แป้งทอดกรอบจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ช่วยกินอย่างเดียวพอแล้วอร่อยแล้ว
เดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะ ไก่ทอดตะไคร้อร่อยอร่อยวันนี้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ
แป๊บหนึ่งตลอด
น้ำมันเริ่มเดือดใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ เอาลงไปทอดให้เหลืองสวยเลยค่ะ ตั้งกระทะทอดไก่ต่อเลยค่ะ
ไม่ เร็วเร็วเร็วขึ้น
ตักขึ้นใส่กระชอนพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวลงไปทอดจนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ มาจัดจานเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไก่ทอดค่ะ เสร็จแล้ว มีตะไคร้ค่ะ โอ้กรอบมากๆตะไคร้ ตะไคร้กรอบกรอบ นี่ค่ะเพื่อนๆจัดจานเสร็จแล้วน่ากินบ่จ้า ลองเห็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเมนูนี้แซ่บค่ะ เห็ดกับบ่ยากเนาะค่ะเนาะ อร่อยดีจ้า มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะอันนี้ก็เหลืออีกอยู่จ้ะ ค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ ไก่ทอดร้อนๆหอมๆอร่อยอร่อยจ้า